เอกสารที่มาจากโครงสร้างการทำงาน ในกระบวนการของการส่งออกจริงนะฮะท่านเอาไปเป็นตัวอย่างได้เดี๋ยวผมจะพูดถึงในตอนต่อไปนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อจะให้ผมลงในเรื่องของฟอร์มดีแล้วก็ self cer จริงๆเนี่ย ที่มาที่ไป มันโยงกันอยู่เดี๋ยวอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวผมขอคุยหน้านี้นิดนึงแล้วผมจะไปหาในเรื่องของเอกสารเรื่อง invoice ดีกว่านะครับเพราะว่าหลายท่านก็มีความคิดที่จะทำการค้าการขายแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี นะฮะ เอกสารตัวแรกเนี่ย invoice เนี่ยสำคัญมากนะฮะเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของเอกสารทุกๆอย่างที่จะเกิดขึ้นตามหลังมาจากนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของBL เรื่อง CO และเรื่องอีกหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง insurance เรื่อง หนังสือรับรองอื่นๆอะไรพวกนี้นะฮะมันก็จะตามมานะฮะ เอกสารตัวที่2เขาเรียกว่า packing list packing list เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะรายละเอียดหีบห่อของสินค้าที่เราจะส่งออกไปต่างประเทศ เพราะว่า ถ้าสินค้าของท่านมันมีการลักษณะ บรรจุที่หลากหลาย บรรจุที่หลากหลายก็คือสลับซับซ้อนท่านก็ควรจะทำ เอกสารควบคุมการบรรจุสินค้าขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า packing list เนี่ยนะฮะ มันจะมีประโยชน์ตอนที่เวลาที่เราทำการขนส่ง สมมติว่าสินค้าของเราที่จะส่งไปต่างประเทศเนี่ยมันเป็นสินค้าขนาดเล็กใส่บนพาเลท1พาเลท2พาเลทเนี่ยเราจะไป ใส่ทั้งตู้คอนเทนเนอร์ตู้สั้นตู้ยาวอะไรพวกนี้มันไม่ได้มันต้องไปเป็นลักษณะ LCL พอเป็นลักษณะ LCL ก็เท่ากับว่าในตู้นั้นมันมีสินค้าของผู้ส่งออกรายอื่นด้วยอาจจะเป็น2ราย3ราย เพราะฉะนั้นเวลามีการคัดแยก หรือมีการ ต่อเรือ ไปประเทศอื่นๆนะบางทีเรือที่ส่งออกจากประเทศไทยมันไม่ได้ไปถึงประเทศผู้นำเข้าโดยตรง มันจะต้องไปขนถ่ายที่อาจจะเป็นสิงคโปร์หรือมาเลเซียเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นตู้ที่เอาไปเนี่ยนะมันจะต้องไปเปิดตู้ออกแล้วก็คัดแยกสินค้าที่ มุ่งหน้าจะไปแต่ละสถานที่ไปแอฟริกาไปตะวันออกกลางไปยุโรป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นสินค้า LCL เนี่ยมันจะ ระบุชัดเจนนะครับว่าสินค้าตัวนี้ไปที่ไหน นะฮะ packing list มันก็ต้องมีประโยชน์ นะฮะก็จะบอกว่าบรรจุในกล่องบรรจุในอยู่บนพาเลทบรรจุอยู่บน ถังอะไรสักอย่าง นะครับ ส่วนอีกเอกสารตัวหนึ่งนะครับก็คือ Bill of Lading นะฮะก็คือจะเป็นเอกสารใบเขาเรียกว่าใบตราส่งใบตราส่งก็คือเป็นการ รับรองของตัวแทนหรือเอเย่นเรือนะฮะว่าสินค้าที่ รับมาจากเราเนี่ย จะมีการขนส่งจากต้นทางไปจนถึงปลายทาง เพราะฉะนั้น ในระหว่างที่มีการขนส่งถ้าเกิดปัญหาใดๆขึ้นสินค้านั้นอยู่ในการครอบครองของผู้ขนส่ง เกิดเสียหายอะไรขึ้นมาแล้วก็สามารถเนี่ยที่จะไปเคลม จากทางผู้ขนส่งได้ ยกเว้นบางกรณีนะฮะถ้าเกิดสินค้าตรงนั้น ผิดเงื่อนไขการขนส่งสมมติว่าส่งสินค้าอันตรายไปแต่ท่านไม่ได้ให้รายละเอียดสินค้าไปเกิดมีสินค้าเสียหายไฟไหม้ในระหว่างทางขนส่ง ตรงนั้นทางเอเย่นเรือสามารถที่จะตัดสินใจ ผลัก ตู้คอนเทนเนอร์ของท่านลงน้ำทะเลได้ โดยไม่ชดใช้ ให้แม้แต่บาทเดียว เนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากว่าเงื่อนไขการขนส่งเขามีละเอียดอย่างชัดเจน ตู้สินค้าของท่านจะต้องไม่เป็นภาระสร้างความเสียหายให้กับสินค้าอะไรอยู่บนเรือ นะฮะอันนี้มันเคยมีเคสมีกรณีมาแล้วนะครับ ส่วนเอกสารอื่นๆเนี่ย มันจะเป็นเอกสารเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ของท่านนะฮะว่าท่านจะส่งสินค้าออกเป็นประเภทไหน นะฮะ บางสินค้าเนี่ยต้องมีรายละเอียด ต้องขออนุญาตก่อน นะฮะ อย่างสินค้าเกษตรประมงอะไรพวกนี้นะฮะบางทีท่านต้องขออนุญาตก่อนผลิตด้วย ในระหว่างผลิตด้วย หรือแม้กระทั่งหลังจากที่ส่งออกไปแล้วท่านต้องขอรับรอง ตามไปอีกทีหนึ่ง อันนี้มันเป็นอยู่ในขั้นตอนหรือว่ามาตรการของประเทศผู้นำเข้าอยู่แล้วว่าสินค้าบางอย่าง